ฉางข้าว ฝันเห็นฉางข้าว บรรจุข้าวเต็มฉาง หรือเต็มยุ้ง ทายว่าจะได้รับความสุขสมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจ ที่ป่วยไข้จะหายขาด แม้นไม่ได้ลาภทางการเงิน แต่ก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขดี และช่วงนี้คุณอาจจะมีโครงการทำธุรกิจใหม่ ก็จะทำได้ดั่งใจคิด แต่อาจจะเจอเรื่องขุ่นมัว เสียใจ กับสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คาดหวัง หรือหวังไว้แล้วไม่เป็นดั่งความหวัง ด้านความรัก จะมีคนมีอายุมาชอบ หรือเข้ามาพูดคุยกับคุณเยอะ ดูท่าแล้วคุณจะมีใครในใจแล้ว ผู้ที่มีคนรักแล้ว จะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนรัก คุณมีโอกาสที่จะได้คู่รักเป็นคนต่างชาติ คนคนนี้ดูดีเลยทีเดียว ดวงการเงินการงาน รายจ่ายส่วนใหญ่ที่เสียไปเป็นเพราะคนอื่นมาขอความช่วยเหลือ คุณต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีๆ งานธุรกิจจะคล่องตัวขึ้น เพราะมีคนรักและเพื่อนต่างเพศช่วย หยิบจับทำอะไรก็งอกเงยเป็นดอกผล เลขเสี่ยงโชค 49 48 14 148 149 489ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ